ค่ะกลับมาพบกับ Thai MOOC Podcast กันอีกแล้วนะคะ และเช่นเคยค่ะ ตอนนี้ใน episode นี้นะคะ เรายังอยู่กับคุณกวิสรา ประสงค์ไลเลิศกูลหรือน้องมัดหมี่นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ และในหัวข้อใน episode วันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่อง Online Business นั่นเองค่ะ อยากทราบว่าน้องมัดหมี่เนี่ยเป็นคนชอบช้อปปิ้ง Online อยู่แล้วหรือเปล่า
ต้องจริงๆอย่าใช้คำว่าชอบเลยค่ะใช้คำว่ารักเลยดีกว่า
โอเค
<laughs> เพราะว่าเป็นคนที่แบบช็อป Online บ่อยมากมีช่วงหนึ่งคือช็อปแทบทุกวันวันไหนไม่ได้แบบเข้าแอปแบบช็อป Online อย่างนี้คือไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ติดมาก
แล้วอันนี้มันมีตัวตัดสินใจหรือเปล่าว่าทำไมเราถึงเลือกมาขายผลิตภัณฑ์บนแพลตฟอร์ม Online
ค่ะมีจริงๆอ่ะมีหลายปัจจัยมากที่ทำให้อยากทำงานแบบเป็นแพลตฟอร์ม Online เพราะว่าเรามองว่าเราเป็นคนที่ไม่ชอบทำอะไรที่อยู่กับที่อะค่ะเหมือนเราแบบอยากทำอะไรที่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนโซนไหนของโลกก็ทำได้เพราะว่า Online อ่ะมันตอบโจทย์เราตรงนี้
อืม
แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเออลองทำ Online มันก็ง่ายดีนะเพราะว่าเหมือนมันเป็นอะไรที่หลายคนอะเข้าถึงได้อะค่ะมันแบบมันเริ่มไม่ค่อยยากเท่าไหร่ แล้วเหมือนข้อมูลอ่ะมันก็มีให้ฟังเยอะมากไม่ว่าแบบจะแบบหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตหรือว่าจะมีคนเหมือนแบบพูดให้ฟังเล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเออสนับสนุนว่าช่วงเนี้ย Online แบบมานะเหมือนลองทำดูสิอะไรอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่ดูไม่ได้ไกลตัวมากก็เลยคิดว่าเออเริ่มทำเลยน่าจะดีกว่าเพราะว่าถ้ามันแบบเออได้หรือไม่ได้ยังไงอะเราก็ไม่ได้เสียหายอะไรเท่าไหร่อะค่ะ
อืมแล้วเรามีเกณฑ์ในการเลือกแพลตฟอร์ม Online ที่อยากจะเอาผลิตภัณฑ์เราไปลงขายไหม
ก็จริงๆอะไม่ได้มีเกณฑ์เท่าไหร่เรารู้สึกว่ายิ่งแบบเราแบบวางขายแบบเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดีมันเหมือนแบบ
อืม อืม
มันทำให้สร้างให้คนอะเขาเห็นได้เยอะขึ้นนะคะแต่ว่าหลักๆอะที่ดังๆที่คนเขาจะรู้จักกันเนาะก็จะเป็นเหมือนแบบ
อืม
Instagram มี Facebook มีใน LINE ก็มีเหมือนแบบ LINE แอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบ
อืม
Shopee Lazada อย่างเงี้ยก็จะเป็นเหมือนแบบแพลตฟอร์มที่คนเขาใช้กันแบบแพร่หลายเนาะเราก็แบบมองว่าเออยิ่งเราอะเอาไปลงแพลตฟอร์มเยอะเท่าไหร่อะมันก็จะยิ่งได้เปรียบเพราะว่าเหมือนคนอะคลิกไปตรงไหนอะเขาก็เจอเรา
อืม
มันจะเป็นเหมือนแบบเป็นสิ่งที่ทำให้มันง่ายต่อคนซื้อด้วยค่ะแล้วก็เออได้ประโยชน์กับคนขายก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้มีเกณฑ์ในการแบบตัดสินใจที่จะเลือกอันใดอันนึงขนาดนั้นเราแค่อยากจะทำให้มันแบบไปแบบเยอะที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตัวน้องมัดหมี่เองคิดว่าในแพลตฟอร์ม Online เนี่ยมันมีข้อดีหรือข้อเสียในการขายของในนี้อย่างไรบ้างคะ
ก็ทุกอย่างก็มีข้อดีข้อเสียของมันเนาะค่ะก็เช่นเดียวกันกับธุรกิจ
อืม
Online คือหลักๆเลยอะเรามาพูดเรื่องข้อดีกันก่อนก็คือ
อืม
ข้อดีคืออย่างที่บอกว่ามันอะเป็นสิ่งที่สามารถทำแบบที่ไหนก็ได้มันไม่ต้องมีแบบ Office hour ค่ะเหมือนมันไม่ได้เหมือนแบบเหมือนห้างที่ต้องเปิดเวลาแบบ10โมงปิด3ทุ่มอะไรเงี้ยแต่คือ Online อะมันจะ run ตลอด24ชั่วโมงคือลูกค้าเขาอยู่ตรงไหนสมมติเขาอยากจะซื้อของตอนตี 2เงี้ยเขาก็สามารถที่จะเห็น product เราแล้วก็แบบเข้ามาดูข้อมูลคลิกเข้ามาถามเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยว่ามันก็แบบเป็นอะไรที่ไม่ได้มีเวลา fix เนาะคนก็จะชอบกันเยอะเพราะว่าเหมือนตัวเราเงี้ยเราก็รู้สึกมันก็ตอบโจทย์ด้วย
อืม
เราก็เลยแบบคิดว่ามันน่าจะเป็นเหมือนช่องทางที่ดีอะไรเงี้ยแล้วก็ข้อดีก็คือมันอะเหมือนไม่ต้องมี cost เยอะมากขนาดนั้นในการที่จะสร้างร้านขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเพราะว่าเหมือนเวลาเราไปเช่าที่ใช่ไหมคะถ้าเทียบกันไปอ่ะเหมือนถ้าเราไปเช่าที่ตามแบบล็อกต่างๆหรือว่าแบบตลาดหรือในห้างเงี้ยค่าใช้จ่ายมันอ่ะจะสูงมากซึ่งจริงๆแล้วอ่ะพอมาดูจริงๆอ่ะกลายเป็นว่าหน้าร้านอ่ะที่คนจะเห็นอ่ะกับใน
อืม อืม
Online อ่ะมันไม่ได้แตกต่างกันมากขนาดนั้นนะคะก็เลยคิดว่าอันเนี้ยน่าจะดีแล้วก็กำลังคนน่ะไม่ต้องใช้เยอะเหมือนเวลาเรามีหน้าร้านใช่ไหมคะเหมือนเราอยากจะสร้างธุรกิจธุรกิจหนึ่งเงี้ยเราจะต้องมีคนเฝ้าร้านแน่ๆอยู่แล้ว1คนก็คือเหมือนเป็นคนเฝ้าร้านคนขายในตัวอะไรเงี้ยซึ่งบางร้านอาจจะใช้คนเยอะขึ้นก็ได้อาจจะมีทั้งผู้จัดการมีทั้งแบบคนขายมีคนแบบคอยแบบเช็คสต็อกอยู่หลังร้านหรืออะไรเงี้ยมันเยอะมากแต่คือ
อืม
Online เราสามารถแบบไม่ต้องเหมือนมีแบบตรงนี้มากขนาดนั้นก็ได้ค่ะแต่ว่าคือก็ไม่ได้บอกว่าไม่มีเลยแต่ว่าเหมือนมันใช้น้อยกว่าแน่นอนแล้วก็ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือเราสามารถขายสินค้าได้แบบหลายร้านหลายอย่างในเวลาเดียวกันได้ถ้าเทียบกับทำเหมือนมีหน้าร้านเพราะมีหน้าร้านเงี้ยถ้าเราจะมีสัก5หน้าร้านเราก็ต้องมีคนแบบอย่างน้อย5คนแล้วแต่ว่าถ้าเราจะมีแบบธุรกิจ
อืม อืม
Online 5อย่าง5ร้านเงี้ยเราคนเดียวก็สามารถ manage ได้แต่ว่ามันอาจจะต้องเหมือนแบบใช้การ manage ที่ดีนิดนึงอะค่ะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ ข้อดีหลักๆของการทำ Online แต่ทีนี้พอมาพูดถึงข้อเสียอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีเยอะอยู่เหมือนกันแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับผลิตภัณฑ์ด้วยค่ะเหมือนอย่างเช่นผลิตภัณฑ์บางอย่างอ่ะมันเป็นของที่ควรจะต้องเหมือนแบบไปลองหน้าร้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะซึ่งอันเนี้ยก็เป็นหนึ่งในจุดที่ค่อนข้างจะ
อืม อืม
challenging เพราะว่าอย่างเช่นเหมือนส่วนตัวเหมือนขายเป็นน้ำหอมใช่ไหมคะคนก็จะมีบางประเภทที่เขาแบบอยากลองกลิ่นก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้เหมือนเสียโอกาสตรงนี้ไปบ้างแต่ว่าก็ถือว่าเป็นแบบส่วนน้อยอยู่ดีอะค่ะก็เลยแบบมันเป็นของบางอย่างเขาก็อาจจะอยากไปลองเลยหรือว่าอาจจะต้องการแบบการหยิบจับมันก็จะเกิดความอยากได้อะไรเงี้ยเขาอาจจะซื้อง่ายกว่าใน Online แล้วก็คือ
อืม
เหมือนพอไม่มี Office Hour อย่างเงี้ยคนก็จะทักมาแบบกี่โมงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนอย่างเช่นที่บอกว่าลูกค้าอยากได้ตอนตีสองใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่าเขาทักมาตอนตีสองก็จะมีความแบบบางคนก็จะกังวลแล้วว่าถ้าเราแบบตอบลูกค้าช้าอะไรเงี้ยจะเป็นอะไรหรือเปล่าเชื่อว่าแบบหลายๆคนน่าจะแบบสงสัยแน่นอนว่าถ้าเราไม่ได้ตอบทันทีเหมือนจะเสียลูกค้าไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะบอกว่าส่วนมากอะด้วยความที่เป็นทั้งคนขายและคนซื้อเราอยากจะบอกว่าของอย่างเงี้ยเหมือนบางทีเขาก็รอกันได้อะค่ะเหมือนตราบใดก็ตามที่เราไม่ได้ทิ้งเขาไว้แบบผ่านไปเป็นวัน2วันอะไรเงี้ยเหมือนตีสองแล้วเรามาตอบเขาตอนเช้าแบบ8โมงอย่างเงี้ยมันก็ได้อยู่มันก็ไม่ค่อยแปลกเท่าไหร่อะค่ะเพราะว่าในฐานะที่แบบเป็นคนซื้อด้วยบางทีทักไปอะเราก็มีแบบคิดด้วยแหละว่าเขาอาจจะนอนแล้วก็ได้เขาอาจจะยังไม่ตอบเราอะไรเงี้ยเราก็เข้าใจได้เราก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เหมือนแบบเข้าใจกันได้อะค่ะอันนี้ก็จะเป็น
อืม อืม
ข้อดีและข้อเสียหลักๆของการทำธุรกิจ Online ค่ะ
ซึ่งธุรกิจทุกธุรกิจเนาะก็จะมีลูกค้าเป็นจุดสำคัญในการที่จะ มาซื้อสินค้าของเราอยากให้เล่าประสบการณ์เกี่ยวกับลูกค้าที่ดีที่เราได้พบเจอทางในแพลตฟอร์ม Online ที่เราขายของหน่อยค่ะ
ค่ะก็ตั้งแต่ทำธุรกิจมาค่ะก็เจอลูกค้ามาหลายแบบมากๆแต่ลูกค้าที่แบบดีๆแล้วก็เหมือนเขาก็จะเอาสินค้าเราไปบอกต่อมาโปรโมทให้บ้างมาเขียนให้ฟังบ้างว่าแบบเขาประทับใจยังไงอะไรเงี้ยแล้วพอเราได้อ่านเงี้ยมันก็ทำให้เรารู้สึกมีกำลังใจเพราะว่าเราก็แบบเฮ้ยคนคนนึงที่ไม่ได้รู้จักอะไรกับเราเลยเขามาอุดหนุนของเราเขาเอาของเราไปใช้เองจริงๆโดยที่แบบจ่ายเงินซื้อสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาแล้วเขารู้สึกประทับใจจนกระทั่งแบบมานั่งเขียนให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขียนรีวิวซึ่งบางคนเขาก็แบบรีวิวให้แบบยาวมากยาวเหมือนเป็นเรียงความอย่างเงี้ยเราอ่านแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเหมือนแบบใจฟูมากรู้สึกว่าคนเขาแบบชอบในสิ่งที่เราทำมากขนาดนี้เลยเหรอแล้วบางคนเขาก็แบบมีไปเหมือนบอกเล่าให้เพื่อนฟังให้พี่น้องคนรอบข้างฟังว่าเนี่ยเขาแบบใช้สินค้าของเราแล้วเขาประทับใจนะเขาอยากให้คนอื่นได้ใช้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วบางคนเขาก็แบบมาขอบคุณว่าเนี่ยขอบคุณที่ทำผลิตภัณฑ์ดีๆออกมาให้ใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยมันก็เป็นแบบเหมือนสิ่งเล็กๆที่เราได้รับในแต่ละวันแล้วก็มีความสุขแล้วแล้วมันก็เป็นเหมือนแรงบันดาลใจที่เราอ่ะจะทำสิ่งดีๆต่อไปให้เหมือนคนอื่นเขาได้รับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วในแพลตฟอร์ม Online เนี่ยก็ รู้ๆกันอยู่ว่ามันเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วมากๆเลยก็ มันมีวิธีการรับมือเกี่ยวกับ บนด้านข้อมูลที่มันไหลไปรวดเร็วในทางด้าน Online ในการโฆษณาหรือว่าจะเป็นกฎต่างๆที่สมมุติว่า Facebook หรือว่า Lazada Shopee อะตั้งขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ยมันมี การรับมืออย่างไรบ้างเกี่ยวกับข้อมูลที่มันไปอย่างรวดเร็วในแพลตฟอร์ม Online
ค่ะก็ถ้าเราเลือกที่จะมาทำ Online อะค่ะอย่างหนึ่งที่เราต้องเหมือนแบบพึงแบบตระหนักเอาไว้ก็คือทุกอย่างอะมันจะสามารถเปลี่ยนได้รวดเร็วมากเพราะว่าตราบใดก็ตามที่เราทำใน Online ในแพลตฟอร์มของคนอื่นเงี้ยค่ะเราก็ต้องเคารพในกฎของเขาแต่จริงๆอะคิดว่าทุกอย่างมันก็มีกฎของมันอยู่แล้วแต่ว่าเราอาจจะต้องมีความเหมือนแบบ
อืม
เร็วนิดนึงเราไม่สามารถที่จะเหมือนเราแค่เหมือนแบบปล่อย shop ทิ้งเอาไว้แล้วก็แค่รอลูกค้าทักมาอย่างเงี้ยมันไม่ได้แล้วก็ต้องมีการเหมือนแบบบำรุง shop ตัวเองไปเรื่อยๆเหมือนมีการสร้าง identity ของแบบตัวเองสร้างหน้าร้านมีการโปรโมทที่ดีเพราะว่าถ้าเราอ่ะจะทำใน Online อ่ะอย่างที่บอกว่ามันเข้าถึงกันได้ง่ายมากใครๆก็ทำได้
อืม
แต่ว่าคือการที่ใครก็ทำได้อย่างเงี้ยแล้วพอมันไม่โปรโมทอะค่ะคนมันไม่รู้จักอะมันก็เหมือนเท่านั้นอยู่ดีเพราะว่าเขาก็จะไม่รับรู้เลยว่ามันมีแบบสิ่งของที่เราขายสิ่งนี้อยู่บนโลกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเหมือนมีการโปรโมทด้วยค่ะซึ่งในการโปรโมทแต่ละแพลตฟอร์มเงี้ยเขาก็จะมีเหมือนข้อกำหนดที่แตกต่างกันไปเราก็ต้องศึกษาหาข้อมูลให้ดีๆแล้วเราก็ต้องเหมือนรู้หลักๆเลยว่า
อืม
target ของเราอะคือใครเพื่อที่เวลาเราเหมือนแบบเหมือนยิงโฆษณาไปอย่างเงี้ยค่ะมันจะไม่ได้หวานมากอะไรเงี้ยมันจะทำให้เราเหมือนประหยัด cost ตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ต้องศึกษาหาข้อมูลแบบเยอะมากๆเพราะว่าพวกกฎระเบียบของแต่ละแพลตฟอร์มอะค่ะเขาจะเปลี่ยนเรื่อยๆเลยเหมือนอย่างเช่นยกตัวอย่าง
อืม
Facebook เขาจะเปลี่ยนแล้วก็จะมีการเหมือนแบบปรับปรุงแพลตฟอร์มของเขาอะบ่อยมากทำให้เราอะจะต้องรวดเร็วมากตรงนี้เราจะต้องเหมือนแบบคอยรับมือกับสิ่งที่มันจะผันผวนตลอดเวลาว่าเขาจะออกกฎอันนี้มาหรือเปล่าเขาจะไม่ให้ทำอย่างนี้หรือเปล่าเนี้ยอะบางทีอาจจะต้องบางอย่างอาจจะต้องถอดออกบางอย่างอาจจะต้องเพิ่มเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือต้องมีการเหมือน active อยู่ตลอดเวลาด้วยอะค่ะ
อืม มันมีคิดว่ามีทักษะอะไรบ้างที่มันจำเป็นในการทำธุรกิจ Online
ค่ะก็ทำธุรกิจ Online ค่ะมันจะเป็นเหมือนแบบการที่คนเข้ามาเห็นสินค้าของเราแล้วเขาจะประทับใจเลยแล้วเขาอยากจะคลิกเข้ามาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลักๆก็คือเราอะควรจะต้องเหมือนแบบมี
อืม
banner มีรูปภาพที่มันเตะตาหรือว่าอาจจะมีแบบเขาเรียกว่าแบบแคปชันน่ะค่ะแคปชันที่เหมือนแบบอ่านแล้วแบบสะดุดเลยว่าเฮ้ยสินค้าอันเนี้ยน่าสนใจอยากจะคลิกเข้าไปดูต่อหลักๆเลยมันเป็นเรื่องของการที่ทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าเขาอะเหมือนแบบเห็นแบบ
อืม
scroll ผ่านแล้วเขาแบบหยุดอยู่ที่เราเราก็ต้องเหมือนหา
อืม
banner ที่มันเตะตาเขาแล้วก็คำที่แบบอ่านแล้วรู้สึกว่าอยากจะซื้อสินค้าเลยแต่ว่าทีเนี้ยมันก็มีข้อควรระวังนิดหนึ่งตรงที่ว่าแบบของบางอย่างอะค่ะคือสมัยเนี้ยมันจะมีแบบการแบบหลอกลวงหรือว่าโฆษณาเกินจริงค่อนข้างเยอะมากที่คนเขาแบบไม่ค่อยโอเคกันกับทาง
อืม
Online อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องเหมือนแบบระวังไม่โฆษณาเกินจริงแล้วก็เหมือนแบบให้ข้อมูลที่มันเป็นความแบบจริงเพื่อเวลาคนซื้อไปอย่างเงี้ยเขาจะได้แบบไม่มีความคิดว่าแบบอ้าวทำไมซื้อมาของแบบไม่เห็นตรงปกเลยมันเป็นสิ่งที่แบบเจอกันมาเยอะมากเพราะว่าส่วนตัวก็เจอมาบ่อยเหมือนกันน่ะค่ะที่เหมือนซื้อของมาแล้วก็แบบอ้าวไม่เห็นเหมือนที่เขาเคลมไว้เลยไม่ตรงปกเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราอะเหมือนแบบก็ให้ข้อมูลเขาที่มันเป็นความจริงไม่ต้องไปโฆษณาอะไรเกินจริงเพราะว่าถ้ามันดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาเป็นลูกค้าเราเองอะค่ะคือเราอะสร้างความแบบ
อืม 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 อืม
เหมือน เชื่อใจดีกว่าการที่ลูกค้าซื้อไปแล้วก็แบบแบบไม่เห็นเหมือนเลยแล้วเขาก็อาจจะมีแบบมาคอมเมนต์หรือว่าอาจจะเหมือนแบบให้รีวิวเราแย่อะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้มันจะกลายเป็นผลกระทบที่แบบแย่กว่าเดิมเพราะว่าคนที่เขาเข้ามาอ่านอ่ะเขาก็จะร้านนี้แบบไม่ดีแล้วอะไรเงี้ยเราอาจจะเสียลูกค้าคนอื่นไปด้วยมันจะเป็นเหมือนผลกระทบแบบโดมิโนอะค่ะเราก็เลยแบบต้องดูตรงนี้ให้ดีๆแต่หลักๆก็คือเรื่องของแคปชั่นแบนเนอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเรื่องสำคัญ
อืม ก็คือเหมือนต้องคอยติดตามข้อมูลข่าวสารจากแพลตฟอร์มต่างๆเนาะที่เราทำร้าน Online ค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะก็ได้ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการซื้อขาย Online ไปบ้างไม่มากก็น้อยเนาะก็หวังว่าทุกคนจะลองไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมเผื่อว่าจะเป็นแนวทางในการทำธุรกิจของทุกท่านต่อไปนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะติดตามพอดแคสต์ episode อื่นๆนะคะ สามารถติดตามได้ที่ Spotify ค่ะ ส่วนข่าวสารเพิ่มเติมนะคะ อย่าลืมไปกดไลค์ Facebook หรือแชร์ Facebook Thai MOOC ได้ค่ะ และใครสนใจที่อยากจะเรียน Course Online ผ่าน Thai MOOC หรือว่าใครสนใจที่จะสร้าง Course Thai MOOC นะคะ อย่าลืมสามารถติดตามได้ที่ thaimooc.org ค่ะ